ผมบอกว่าเฮ้ยกองทัพเนี่ยเจ๋งจริงๆไม่คิดว่าโรงเรียนในสิบโรงเรียนในร้อยจะสามารถสร้างความรุกรบให้กับน้องๆเหล่านี้ได้ขนาดนี้
พอเข้ามาอยู่ในระบบของกองทัพเขาทำงานป้องกันประเทศได้มันไม่ใช่ว่าที่ตัวเขามันต้องให้เครดิตกับระบบที่กองทัพวางสร้างเอาไว้
สร้าง
พลังอำนาจแห่งชาติด้านการทหาร นะยอมรับกัน ทั้งทั่วโลกอะว่า พลังอำนาจแห่งชาติด้านนี้เนี่ย ไทยมีเหนือกว่ากัมพูชา หลายเท่าแบบเทียบกันไม่ติด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าต้องใช้พลังอำนาจด้านนี้ เราได้เปรียบ นะครับ ย้อนกลับมาดูถ้าเรื่องการสื่อสารเนี่ยความหมายของผมคือผมจะ ชี้ให้เห็นถึงพลังอำนาจแห่งชาติอีกด้านหนึ่ง
อืม
ด้านการเมือง
ค่ะ
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นพลังอำนาจแห่งชาติด้านการเมือง จากสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะเสียเปรียบกัมพูชา นะด้วยเหตุผลที่ว่าความเป็นซิงเกิล ของกัมพูชา การ ด้านการเมืองน่ะต้องบอกว่าเขามีความ เสถียรภาพมากกว่า กว่าไทยณเวลานั้นนะครับประเด็นนี้เนี่ยทำให้เกิดผลกระทบ
ค่ะ
มาถึงเรื่องของการสื่อสาร นะครับไปถึงเรื่องของ การบอกกล่าวทั้งในประเทศและ ต่างประเทศ
ค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่เขาอาจจะมีคนเดียวที่บัญชาการก็คือฮุนเซนแต่ในขณะเดียวกันการเมืองของเราเนี่ยก็มีความวุ่นวายอย่างที่เรารู้กันที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหามันก็เลยทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ อ่า ใช่ผมก็เลยสรุปสั้นๆอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
พลังอำนาจด้านการเมือง ถ้าเทียบกันระหว่างสองประเทศณเวลาที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเราก็เสียเปรียบ
อืมค่ะแต่ถ้าเกิดในฐานะที่ก่อนหน้านี้พี่เบิร์ดก็ทำหน้าที่เป็นโฆษกด้วยก่อนที่จะประทะรอบแรกนะคะ
ครับ
คือมันมีความยากไหมคะในการที่จะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนกับเหตุการณ์จริงๆที่บางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะพูดได้ทั้งหมดเพราะมันเป็นยุทธศาสตร์เป็นความลับของชาตินะอันนี้บางทีเราก็เข้าใจเหมือนกันค่ะ
ไม่ยากครับ
อืม
เพราะว่าคนไทยสำหรับการสื่อสารต่อพี่น้องประชาชนที่เป็นคนไทยเนี่ย
ค่ะ
ไม่ยากเลยเพราะว่า เขาพร้อมที่จะรับฟัง
อืม
นะครับดังนั้นความเป็นปึกแผ่นที่เกิดขึ้นในช่วงณเวลานั้นเนี่ย เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและเป็นปึกแผ่นและเป็นทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
ก็ชี้ชัดจากผลที่เราเห็นในเรื่องของการสื่อสารอันนี้ชัดเจนนะครับแต่ความยากมันคือ ทำอย่างไรเพื่อให้คน กัมพูชา
อืม
เห็นเหมือนเรา
ค่ะ
แล้วแทนที่จะมาว่าเราเนี่ย ต้องกลับไปว่าผู้นำของท่านนะแล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าความสัมพันธ์ระหว่างระดับประชาชนเนี่ยไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราดีต่อกัน
ค่ะ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆคือผู้นำของกัมพูชาตรงนี้คือความยากที่จะทำให้ประชาชนของกัมพูชาได้เห็นอย่างนี้ครับ
อืม ได้เห็นความจริง
ครับ
ฝั่งนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะพี่ตอสล่ะคะมีความยากไหมคะในการทำหน้าที่โฆษกเพราะว่าพอเกิดเหตุการณ์อะไรปั๊บผู้สื่อข่าวจะต้องถามพี่ตอสแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรบางทีเนี่ยมันบอกไม่ได้ทุกอย่างแล้วนะคะเอาจริงๆพี่ตอส
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องการปฏิบัติเนี่ยได้
อ่า
เพราะว่าเราได้สิ่งที่เรา เอ่อเขาเรียกว่าอึดอัดอยู่บ้างเนี่ยก็คือการที่จะพูดแล้ว คนไทยผิดหวัง เช่นตอนช่วงที่บางบางปราสาทเนี่ยเราเข้าไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเรา เราด้วยยุทธวิธีนะพอจะกลับเข้าไปเราก็ไม่นึกว่าเขาจะจะมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มันหมดเวลาซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มี มีผู้หมวดไปโดนทุ่นระเบิดอย่างที่ตาควายเอาไว้ง่าย
ค่ะ
ผมว่าอันนั้นน่ะเป็นอันที่ผมก็ลงมาแล้วก็คือผมไม่เคยสื่อสารเลยนะบอกว่าเรายึดได้ยึดได้ไม่ใช่ผมไม่เคยพูดเพียงแต่ว่าผมเห็นว่า พี่น้องประชาชนพูดกันเอง ไอ้ผมก็คิดอยู่ว่าจะบอกอย่างไรดีเพราะว่ามันเป็นมันน่าจะกระทบต่อความรู้สึกแต่ผมก็ต้องตัดสินใจบอกและบอกตรงๆว่า มันมันยากแล้วก็มันทำให้หนึ่งชีวิตของเรามันมีค่า
ค่ะก็คือหมวดบรูคตอนนั้น
อืมอืม
ที่ปราสาทตาควายเพราะว่าเป็น ช่วงสุดท้ายก่อนที่จะต้องจุดยิงกันยี่สิบแปดกรกฎาคม
ใช่ใช่ นั่นแหละตรงนั้นตรงนั้นตรงเดียวนอกนั้นเนี่ยผมว่าผมสื่อสารตรงหมดเพราะว่าคือถ้าเรา สื่อสารความจริงเนี่ยถ้าใช้ความจริงเนี่ย มันมันไม่ยาก นึกออกฮะมันไม่ยากอะไรแต่ส่วนเรื่องของ วิธีคิดหรือยุทธวิธีอะไรต่างๆอันนั้นมันพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้รู้อยู่แล้วนึกออกไม่ได้อยู่ในในเพราะว่ามันมันมันอยู่ในระดับ อย่างระดับ กองทัพไง
ค่ะ
นะระดับที่เห็นการปฏิบัติทางกายภาพเนี่ยที่มองมองกันเห็นเห็นอยู่เนี่ยไม่ไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะอีกแบบหนึ่งหลังจากนี้ไปทำอะไรอาจจะพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ได้รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องความมั่นคง
อ๋อ
อ่าเพราะมันมีเรื่องเรื่อง เขาเรียกมันมีรายละเอียดอย่างสี่เรื่องอย่างเงี้ยที่มันต้องทำ
ค่ะ
ก็กำลังทำ
อืมค่ะซึ่งบางอย่างเนี่ยพูดไม่ได้เพราะมันเป็นยุทธวิธียุทธศาสตร์พี่น้องประชาชนก็เข้าใจนะคะแต่ว่าในช่วงห้วงสถานการณ์ที่ผ่านมาพี่ๆทั้งสองคนได้ลงพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะพี่เบิร์ตก็ลงพื้นที่ไปทั้งที่อีสานใต้แล้วก็ฝั่งของสระแก้วด้วยความเหมือนความต่างแล้วลักษณะการลงพื้นที่จริงเนี่ยต่างจากตอนที่เราดูข่าวไหมคะพี่เบิร์ต
ครับ ไม่ต่าง
ค่ะ
ต้องบอกไม่ต่างเพราะวันนี้เนี่ยการสื่อสารของผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่กับภาพที่เห็นเนี่ย ท่านเห็นอย่างไรเนี่ย เราก็เห็นอย่างนั้นนะครับก็อย่างชัดเจนความต่างกันระหว่างสองพื้นที่ก็ลักษณะภูมิประเทศก็ต่างกัน
ค่ะ
ซึ่งประชาชนก็ก็ทราบได้นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ประชาชน อาจจะยังไม่รู้นะก็คือหมายถึงว่าวิธีการปฏิบัติทางทหารนะครับอันเนี้ย ไม่รู้
ค่ะ
นะ
อันนี้บอกไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วตอนไปเยี่ยมพี่น้องกำลังพลล่ะคะยังเห็นตอนที่พี่เบิร์ตไปภูมะเขือ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเราก็ไปเยี่ยมหลายพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะไปเจอพี่ๆน้องๆทหารในพื้นที่
ก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยตอนที่เราจบมาแล้วเติบโตขึ้นมาเนี่ย เวลาเรามองย้อนกลับไปในโรงเรียนทหารหรือหรือมองย้อนกลับไปแบบน้องๆที่กำลังเติบโตมาเนี่ย ผมรู้สึกได้ว่า จะมั่นใจน้องเหล่านี้ได้ได้อย่างไร เขาจะลุกรบเหมือนเราไหม
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่สังคมในปัจจุบันผู้ใหญ่ก็มองเด็กวันนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าจะไว้ใจเขาได้ไหม แต่เชื่อไหมครับว่า หลังจากเหตุการณ์การรบครั้งนี้ผ่านมาเนี่ย ผมบอกว่าเฮ้ย กองทัพเนี่ยเจ๋งจริงๆไม่คิดว่าโรงเรียนในสิบโรงเรียนในร้อยหน่วยที่ฝึกทหารใหม่ จะสามารถสร้างความรุกรบ ให้กับน้องๆเหล่านี้ ได้ขนาดนี้คือ ไม่ต่างเลย
ค่ะ
เราไปก็เหมือนน้องไปแล้ว
อ่า
คือเบาใจที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าเออ ฝากผีฝากไข้กับน้องรุ่นใหม่ๆที่เป็นทหาร
ค่ะ
ได้จริงๆนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเบาใจ
ค่ะ เขาเรียนอะไรกันบ้างอะคะกว่าจะมาเป็นทหารได้หนึ่งนายออกปฏิบัติหน้าที่หน้างานได้เนี่ยค่ะต้องเรียนต้องผ่านอะไรมาบ้างต้องฝึกอะไรมาบ้าง
ผมต้องบอกระบบของกองทัพนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวให้
ระบบของกองทัพเราเนี่ย ก็มีลำดับชั้นการบังคับบัญชาที่ชัดเจนความหมายคือวันนี้เนี่ย ที่เราเห็นกองทัพสามารถรับผิดชอบงานได้หลายงานนะครับหลากหลายเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่ง ทหารเรามีสายการบังคับบัญชาและสั่งการที่ชัดเจน นะครับมีลำดับการบังคับบัญชาสองแต่ละบุคคลนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้ระเบียบวินัย
ค่ะ
ที่เข้มข้น นะครับและสามการปลูกฝังอุดมการณ์ในแต่ละระดับชั้นเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ย เขาก็พร้อมที่จะไปยืนหน้าแนวแล้วก็จับถืออาวุธมองตาคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อสู้กัน อันนี้คือจิตวิญญาณของความเป็นนักรบเนี่ยมันถูกหล่อหลอมมาโดยใช้ระยะเวลาแต่มีวิธีการของมันครับ
อืมค่ะฝึกอะไรมาบ้างคะพี่ตอดคะ
อ่าต้องต้องอยู่ถ้าเรามองเป็นสามระดับง่ายๆคือระดับโรงเรียนในร้อย
ค่ะ
นะแล้วก็วิทยาลัยพยาบาลโรงเรียนแพทย์อะไรเงี้ยเนี่ยคือกลุ่มแรกจบมาเป็นนายทหารสัญญาบัตรกลุ่มที่สองก็เป็น โรงเรียนในสิบส่วนสามก็เป็นการฝึกทหารก็คือเป็นแบบเข้ามาประจำการแล้วหมุนเวียนกันออกไปนะครับคืออัตราการจัดกองทัพเนี่ยก็คือจะจัด
หมุนเวียน
จะจัดคนไว้ไว้ไว้ตามไว้ตามกลุ่ม อย่างโรงเรียนในร้อยเนี่ยก็จะอาจจะแยกเป็นเหมือนมีหลายอาชีพหน่อยมันก็จะมีกลุ่ม เขาเรียกอะไรกลุ่มวิศวโยธาทางนี้เขาก็จะเป็นพวกฐานช่าง
อ๋อ ตามความเชี่ยวชาญใช่ไหม
ฐานช่างเขาก็ฐานช่างงานเขาก็คือถ้าไม่ใช่ช่างก่อสร้างก็ในสนามรบก็จะเป็นเกี่ยวกับระเบิด
อ่า
กู้ระเบิด
ค่ะ
วางระเบิดแล้วก็ทำเส้นทางให้การเคลื่อนที่ของหน่วยไปได้บางคนเนี่ยสมัยเด็กๆเราคิดว่า คือทหารช่างจะเป็นคนที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะจะถูกใช้อาวุธเยอะสุดเพราะเขาคือเขาคือ
แนวหน้า
กุนจริงๆเขาคือตรงนั้นเพราะเขาต้องเป็นคนเขาเป็นเคลียร์ทุ่นระเบิดถูกต้อง
เคลียร์ก่อนไปเคลียร์ทุ่นระเบิดก่อน
พอสื่อสารก็เป็นเรื่องของเราสื่อสารนะส่วน อุตสาหการเขาก็จะเรื่องเกี่ยวกับโรงงานเกี่ยวกับสัมภวุธเกี่ยวกับอุปกรณ์คือคือกองทัพมันมันมันมีองค์ประกอบค่อนข้างจะหลากหลายมากนะครับ แล้วก็ ก็ก็จะเรียนลักษณะแบบนั้นแหละพอจบไปทุกคนก็มันก็จะมีบางส่วนที่จบออกไปแล้วก็ต้องไปอยู่ในเหล่านั้นอย่างใครเรียนกองวิศวกรรมโยธาคุณก็ต้องส่วนใหญ่ต้องไปเป็นทหารช่าง
ค่ะ
ใครเรียนกองไฟฟ้าก็จะต้องไปอยู่สื่อสารอยู่คอมพิวเตอร์อยู่อะไรที่เกี่ยวเกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นล่ามม้าปืนนี่ก็คุณจะเรียนกองอ่าเรียนสาขาไหนคุณก็สามารถจะเป็นได้อย่างราบกับม้าฐานราบฐานม้าเนี่ยเป็นหน่วยดำเนินกลยุทธ์เนี่ยเขาอาจจะเหมือนเหมือนไม่เป็นไรเขาไม่ต้องมีความเฉพาะทางนะแต่ว่านอกนั้นเนี่ยเขาต้องมีความเฉพาะทางทางอาชีพ
ค่ะ อืม
สายการเงินการบัญชีอะไรก็มี
อืม
สายการสัตว์ก็เรียนมาแบบนี้เพราะนั้น จริงๆเนี่ย องค์ประกอบเนี่ยของของของกองทัพอ่ะ มันเป็นสากล
ค่ะ
กองทัพทั่วโลกเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะจะได้เห็นงานของคือถ้าเราดูหนังตอนเด็กๆเราก็นึกว่าเฉพาะถือปืนอยู่แนวหน้า
เออใช่เราจะคิดว่าไปอยู่แนวหน้าที่ไปรบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า ใช่แต่จริงๆไม่ใช่มันอาศัยองค์ประกอบค่อนข้างเยอะแล้วหลังๆหน่วยแพทย์ก็มีความสำคัญแพทย์เองยังต้องประจำอยู่กับหน่วยในแนวหน้าเลย
อ๋อต้องไปอยู่แนวหน้าด้วย
ใช่ครับในระดับ
อ๋อ
น่าจะในในระดับ หมอนี่น่าจะเริ่มจากระดับกองร้อยระดับหมวด
ระดับหมวดก็มีแล้วครับ
ระดับหมวดก็มี
กองร้อยกองร้อยนี่ก็มี
อ๋อเป็นแพทย์นะ
กองร้อยก็มีแพทย์ต้องอยู่นั่นนะเพราะอย่างน้อยเขาคือมันมีระบบของมันอยู่เขาก็ต้องอย่างน้อยต้องผสมพยาบาลต้องห้ามเลือดต้องต้องชะลอการสูญเสียไว้ได้ระดับหนึ่งก่อนส่งกลับพื้นที่ส่วนหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้มันเยอะมากเนี่ยในลักษณะแบบนี้เพราะนั้นถึงถึงบอกให้น้องเมย์สบายใจได้ว่าถ้ากองทัพรับผิดชอบงานก็ไว้ใจได้เพราะว่า
ค่ะ
ด้วยด้วยระบบอะแล้วก็กองทัพไม่ได้เดินเดินเดินด้วยด้วยคนหรอกครับจริงๆเราเดินด้วยระบบ
อืม
หมายถึงว่าถ้าคนนี้ไม่อยู่คนที่ขึ้นมาแทนเขาจะทำได้เพราะว่าความแข็งแกร่งมันอยู่ที่ที่ระบบของมันมันจะไม่ใช่ว่าเป็นไปตามว่าคนนี้เคยอยู่เมื่อไม่ใช่คนนี้แล้วคนอื่นจะทำไม่ได้ไม่เพราะว่ามันถูกสร้างมาให้เดินด้วยระบบอย่างระบบของกองประจำการอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะมีหลักสูตรการฝึกให้
ค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อเขาผ่านเข้ามาเนี่ย ในสองเดือนเขาก็จะ พอพอมี เขาเรียกมีทักษะอยู่หน่อยหนึ่งทางทหารนะ
ค่ะ
แล้วพอเขาไปได้ไปฝึกเฉพาะทางสักนิดหนึ่งที่เขาจะต้องไปประจำในตำแหน่งนั้นแต่ตำแหน่งที่เขาประจำมันอาจจะไม่ได้ใช้เทคนิคชั้นสูงเหมือนเหมือนในสิบหรือในร้อยนะครับอย่างในสิบเนี่ยถ้าโรงเรียนในสิบเขาก็เฉพาะทางเลยโรงเรียนในสิบของฐานช่าง ของของใครต่อใครเขาจะเขาจะแยกเลยครับเขาจะแยกเขาจะไม่เหมือนโรงเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยเนี่ยรับรวมแต่แยกสาขาที่จะศึกษา
ค่ะ
นึกออกไหมแต่เรียนในสิบเขาจะแยกรับเลย
ค่ะ
แยกรับแยกรับส่วนทหารไม่ทหารเนี่ยจากไหนมาก็ได้ เราก็ต้องยอมรับว่าระบบสากลเนี่ยดีนะดีก็คือว่า มันอยู่ที่ว่า คนเนี่ยที่ไม่เคยมีอะไรมาเลยเนี่ย พอเข้ามาอยู่ในระบบของกองทัพเขาทำงานป้องกันประเทศได้
อื
อ่ามันไม่ใช่ว่าที่ตัวเขามันต้องให้เครดิตกับระบบที่กองทัพ
สร้าง
วางสร้างเอาไว้ แล้วไม่ใช่กองทัพไทยด้วยผมว่ามันเป็นเครดิตของกองทัพในระดับสากลด้วยคือสร้างไว้เหมือนกันหมดเราเองนี่ก็ อัตราตำแหน่งเราเองเราก็ตามอัตราการจัดของสหรัฐอเมริกามั้งฮะเราน่าจะอยู่ในในทางนั้นเป็นหลักเราจะได้เข้าใจว่าบางที อาจจะมีคนที่ข้อมูลไม่ไม่พอเนี่ยเวลาจะพูดถึงทหารแล้วในเชิงในเชิง ตำหนิเนี่ยบางทีเขานึกว่าเราไม่ได้คิดอะไรขึ้นเองเลย
ค่ะ
ทุกอย่างมันเป็นไปตาม แบบแผนทุกอย่างเหมือนกรณีศาลทหารก็เหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่มีเฉพาะประเทศไทย มันเป็นไปตามกลไกนั้น
ไม่ใช่ว่าอภิสิทธิ์ทหารขึ้นศาลทหารนะ
ผมยังไม่เคยเห็นใครเลยที่มีการกระทำความผิดแล้วแล้ว แล้วไม่แล้วรอดพ้นจากการความผิดเพราะ กระบวนการฐานทหาร ก็เพราะมันใช้กฎหมายตัวเดียวกัน
ค่ะ
เพียงแต่ ผู้ที่ อยู่ในกระบวนการตัดสินเนี่ย เป็นทหารเท่านั้นเองนึกออกไหม
ค่ะ
แต่ว่า กฎหมายเดียวกันหมดเลยถูกไหมครับแล้วก็มันก็เลยเราก็ไม่เคยเห็นตัวอย่างนะว่า ใครที่ ใครที่กระทำความผิดแล้วเนี่ย เมื่อเข้าไปพิจารณาเนี่ยผ่านกลไกของของฐานทหารแล้ว เขาจะเป็นคนถูกไม่เคยมีเลยแต่ว่าผมว่ามันอาจจะเกิดจากความความรู้สึก
ค่ะ
เพราะผมเห็นเองเนี่ย ความผิดแบบไม่ไม่เยอะอะไรก็ตามผมเห็นโดนปลดโดนอะไรขนาดทหารด้วยกันไม่มันคือพอคนเพราะมันอยู่ด้วยระบบผมถึงบอกว่ามันไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเป็นทหารแล้วคุณกับผมต้องเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ ภายในองค์กรเนี่ยเรามีคนไม่ดีในหน่วยผมถามว่า ใครอยากจะเอาคนไม่ดีไว้กับเรา
อืม
เวลาเราเลือกอ่ะ
ค่ะ
เหมือนบริษัททั่วไปถ้าท่านเลือกคนที่เช่าเข้ามาเป็นพนักงานท่านก็ต้องเลือกแต่คนที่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 ท่านคิดว่าจะจะช่วยงานท่านได้ถ้าเอาเข้ามาแล้วเป็นภาระผมถามว่าใครจะเอาเข้ามา
เออ
มันเป็นมันจะถูกปฏิเสธด้วยระบบของมันอยู่แล้ว